โอเค สวัสดีด้วยนะวันนี้ผมนะบัคในแคมป์ทีวีนะ อยู่ในเซิร์ฟฟูบิงนะในนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นแค่2-3ตาเท่านั้นนะ
ของที่ลืมไปแล้วยังไงมันก็นึกไม่ออกหรอก มันไม่มีเหลือในความทรงจำของฉันเลยฉันจะไปนึกออกได้ยังไงกันเล่า
ไม่ตลกเลยนะ ขนาดฉันผูกพันกับไอจิไม่เท่านายยังนึกเรื่องของไอจิออกเลยนายไม่มีทางจะนึกไม่ออกหรอก
โอ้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  ทำนี่ไปนะ ใช่
นี่นาย
สวัสดีครับ ความรู้สึกที่นายมีให้
โอ้ ลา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 
ขนาดนั้นเลย
นะเดี๋ยวคายนี่กันอันนึง
การได้เห็นการต่อสู้ของนายกับไอจิแล้ว ฉันก็รู้สึกเจ็บใจ ฉันอยากสู้ได้อย่างดุเดือดแบบนั้นบ้าง
เอื้อ
อยากจะเป็นคนที่ทำให้ไอจิเอาจริงขึ้นมาได้แบบนาย
นะฮะ
จริงด้วย
แพ้เหรอ
ตอนนั้นในใจของฉันมันยินดีมาก ทั้งกับนายแล้วก็
ในของไพโล ของอันนี้เป็นเหล็กอะโอ
ความรู้สึกที่มีต่อนายกับไอจิมันทำให้ไฟของฉันลุกโชน
้
นึกให้ออกสักทีสิคาสึรากิคามุย
เจ็บไปหนึ่งจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
มันจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวประมาณ5 รอบแล้วเนาะ
ฉันจะขอสู้อย่างสุดฝีมือ
ครั้งที่3
นี่คือสุดยอดหุ่นยนต์แห่ง
ทำไมผมยิงมันไม่ได้อะ เออ
skill ทำงาน เอาแค่ไรเซอร์กับแบทเทิลไรเซอร์
โอเค
ได้พลังเพิ่มขึ้น 3,000 ตามจำนวนไรเซอร์ที่อยู่ใน soul จากนั้น critical เพิ่มอีกหนึ่ง มารีนไรเซอร์โจมตีไวคริสดราก้อน
ป้องกัน
เพอร์เฟกไรเซอร์
โอ้โอ้โอ้ยิงหลังโอ้ลอยลอยลอยมันลอยเรา คือบอมว้าว
จัดการไวกล็อก
เอามันก่อนนะ มันมา
จบเธอแล้ว
เล่นน้อยนะ
คอยดูไอจิ ฉันฝากฝังวิญญาณไว้ในกำปั้นนี้ นี่คือจิตวิญญาณของลูกผู้ชาย
หยุด
ไอจิได้ช่วยให้ฉันรอเจ้านี่ขึ้นมา เจ้านี่ได้ตอบรับความรู้สึกของฉันแล้ว นี่คือวิถีลูกผู้ชายของฉัน เป็นเกียรติยศและความกล้าหาญ
โอเค
ที่เชื่อมั่นย่อมทะลวงได้ทุกสิ่ง
นะฮะ
ปั้นนี้จะเล่าขาน
เป็น ทำอะไรแล้วกัน
เราเลอร์บิ๊กแบงนักเข้าดราก้อน
บิ๊กแบงนักเข้า
ไม่ได้เดินนะ
นี่คือขุมพลังใหม่ของอิชิดะสินะ
ถ้าเกิดผมเป็นนักให้เดินดีกว่านะ เอื้อ โอเค
ลีเจียน การโจมตีประสาน
กาครับเดี๋ยวเอา ครับมันมาก มันมาก
ในการโจมตีของฉัน ก็จะโจมตีไปยังยูนิตใต้เทคแถวหน้าได้ และนี่ก็คือ
เออ
Legion Skill
โอเคครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับแค่มาเล่นให้ดูเฉยครับบ๊ายบาย